โอ้ย Tik เอาดอกนี่ก่อน เอาดอกนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย งาม โอ้ย ป๊าด พี่น้อง โอ้ย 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 นี่ ดูถั่ว นี่ว่าใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดูดอกนี่ถั่ว โอ้ย ตาย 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 โอ้ย สะออน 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 นี่จ้าพี่น้องเอ้ย ดอกยังใหญ่เลยจ้า โอ้ย หมาน หมาน มื้อนี้หมาน โอ้ย สะออน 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 พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องทุกคน ก็มาเจอกับ Tik denmark เหมือนเดิมนะคะ เราก็ไปหาเห็ดกันต่อนะคะ ไปดูนะคะ ว่าจะได้เห็ดกันอีกไหมนะคะ ไปด้วยกันเลยจ้า ป๊าด นี่พี่น้อง รอยแมงกินพี่น้องเอ้ย <laughs> รอยแมงกินไหม โอ้ย เอาแตะดอกไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย รอยแมงมันกินไหมพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้ว ป๊าด เดินผ่านเมื่อกี้นี่ไหมพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ย นี่อย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย ดอกนี่ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย งาม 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 ป๊าด ดูเถอะ เดินผ่านเมื่อกี้นี่ไหม ดูเถอะพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมาน หมาน โอ้ย พี่น้อง เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า ข้างๆ กัน โอ้ย มันงามแท้ดอกนี่ไหม มันนวลช่องงามแท้ โอ้ย ข่อยสะออนพี่น้องเอ้ย นี่ นี่จ้า ดูเถอะพี่น้อง อย่างงามเลย โอ้ย นี่พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 โอ้ย งามพี่น้อง สองสามดอกติดกันเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอกพี่น้อง โอ้ย ถั่วพี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูถั่วพี่น้อง งาม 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 โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สองดอกนี่ นั่น อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ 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 โอ้ยงามพี่น้อง สามดอกเลยนี่ นี่ ป๊าดงามแท้โอ้ยสอน ค่ะพี่น้อง ก็มาหาเห็ดด้วยกันนะจ้าวันนี้ มาหาเห็ดนำกันจ้ากับ Tik denmark จ้ะโอ้ย หาเห็ดกันต่อจ้ะพี่น้องเอ้ยไป นี่ โอ้ยดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> จง ให้เขาได้โตก่อนพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาหาเห็ดจ้า หาเห็ดนำกัน โอ้ยวันนี้มาคนเดียว คนเดียวก็เสียวได้ <laughs> คนเดียวก็ลุ้นได้จ้ะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ฝนตก2 วันที่แล้ว จะมีไหม โอ้ยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยตรงนี้ สุดเขต <laughs> เดินไปจ้ะ เราเดินไปเรื่อยๆพี่น้อง มาเด้อ มาเดินนำกันพี่น้องเอ้ย เดินเลาะ หาเห็ด พี่น้องเอ้ยเจอละเจอละเจอแล้ว เจอแล้วจ้า นี่ <laughs> พอคำเลยพี่น้องเอ้ย มัน เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตะมุตะมิ ตะมุตะมิน่ารักเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย งามงาม เห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ย ฝนเพิ่งตกไป โอ้ยดูป่า เงียบสงบดีแท้พี่น้องเอ้ย อุ้ย เหมือนเห็ดเลยพี่น้อง ใช่หรือเปล่าเนาะ เหมือนจังเลย อุ้ยใช่พี่น้อง โอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ยงามพี่น้อง อย่างงามเลยนี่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  โอ้ยอย่างงามเลยพี่น้อง นี่ นั่นนั่น นั่น โอ้ย มานมานมานเด้อมานมานนี่จ้ะ เจออีกแล้ว พี่น้องเลย นี่ โอ้ย จากเห็ดอะไรพี่น้องเลย ก็ <laughs> เราไม่เอาเนาะ นี่ ติ๊กเห็นแล้วนี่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  นี่จ้าไม่รอดสายตา โอ้ย เสียดายเด้ <laughs> อ่ะ เอาแต่ดอกมันพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าด นี่ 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 ใช่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย งามแท้ นี่ นี่ โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นั่น โอ้ย มองไปข้างๆ กันพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มเลยจ้ะ ไปดูกันพี่น้องเอ้ย ใช่ไหม สะออน นี่ ดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกน้อยๆ อ่ะ ให้เขาโต โตเร็วเด้ออีนาง นี่ นี่จ้ะ ข้างๆ กัน นี่ ดอกน้อยเราไม่เอา เราเอาดอก นี่จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย งาม สะออนเห็ดพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย นี่ มันรอยมีกวางมากินหรือเปล่า โอ้ แต่ขายังงามๆ อยู่เลยพี่น้องเอ้ย เอาหมดแหละ เอาหมด เอาหมด โอ้ย นี่จ้ะ มาเด้อ มา มา มาพี่น้อง หมาน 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 มาหาเห็ดนำกันพี่น้อง โอ้ย ดูป่า เงียบจิ๊บเลยพี่น้องเอ้ย เสียงนกก็ยังไม่ได้ยินเลย <laughs> เสียงนกก็ยังไม่ได้ยินเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มองไปเห็นเลยพี่น้องเอ้ย ไปดูกันสิ ใช่จริงๆ จ้ะ โอ้ย งามแท้พี่น้อง นี่นางงามอยู่นี่ นางงามของข้อยหลบอยู่นี่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย สะออนพี่น้อง ดูทั่ว โอ้ย ยังใหญ่ยังงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน นี่ เจออีกแล้ว โอ้ย งามแท้ พี่น้อง นี่ นี่ อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย งาม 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 งามพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เจอแล้ว อ๋อ เห็ดอันนี้ ไม่เอาจ้ะ ดอกนี้ล่ะ โอ้ย เหมือนกัน ไม่เอาจ้ะ <laughs> โอ้ย หากันต่อพี่น้อง เอ้ย หาต่อ หาต่อ มีอีกไหม นี่จ้า นางอยู่นี่เอง โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ กำลังงามเลย ได้แล้ว นี่จ้าพี่น้อง หลบอยู่นี่เอง โอ้ย งาม อย่างงามเลยพี่น้อง โอ้ย เจอแล้วจ้า นี่ โอ้ย อยู่นี่เองจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าด พี่น้อง ดอกอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย พี่น้อง ดูทั่ว ป๊าด โอ้ โอ้ย งาม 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 พี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย ข่อยสะออน โอ้ย เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก นั่น โอ้ย นางหลบอยู่นี่เอง อุ้ย อีกหนึ่งดอก สองดอก สามดอกเลยพี่น้อง นี่ นี่จ้า โอ้ย นี่ อีกหนึ่งดอก ดอกที่สอง นี่ ดอกที่สองพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกที่สาม นี่ โอ้ย ดอกที่สามพี่น้อง นี่ โอ้ย ได้แล้ว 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 หม่องนี่สามดอกเลย หมาน หมาน โอ้ย ดอกที่สี่นู่น แต่เหมือนแมงกิน แมงกินแล้วพี่น้อง โอ้ย ตาต้องดูดีด้วยนี่เด้อ มองหาพี่น้อง <laughs> กลัวเหยียบมัน นี่ โอ้ย ดอกที่สี่แมงกินหมดแล้วพี่น้อง นี่ โอ้ย แมงกินหมดแล้ว เจอแล้วพี่น้อง เจออีกหนึ่งดอกแล้วจ้า นี่ ชูช่องามเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อีกหนึ่งดอก โอ้ย ไม่รอดสายตาน้องติ๊ก ป๊าด มันตอไม้ตอเห็ดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไหนตอไม้ พี่น้อง เดินเข้ามาก็เจออีกแล้วนี่ นี่นางอยู่นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ตะมุตะมิ น่ารักแท้ๆ โอ้ย งาม มองไปก็เห็นอีกแล้ว โอ้ย งามแท้ดอกนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามงามงาม ความงามของนาง พี่น้อง ป๊าด งามงาม หมานหมานเด้อ มื้อนี้หมานหมาน โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออน สะออน งามจริงๆ โอ้ย แม่ตัดขาเด้อ ตัดขาทีเดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้ที่แท้มองไม่เห็น โอ้ย สองดอกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย พี่น้อง นี่ หนึ่งดอก ป๊าด ดูดอกนี่พี่น้อง ป๊าด ดูดอกนี่ โอ้ย ติ๊กเอาดอกนี่ก่อน เอาดอกนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย งาม โอ้ย ป๊าด พี่น้อง โอ้ย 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 นี่ ดูถั่ว นี่ว่าใหญ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดูดอกนี่ถั่ว โอ้ย ตาย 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 โอ้ย สะออน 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 นี่เด้อพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ดูถั่ว ดอกยังใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หมาน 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 มื้อนี้หมานพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูถั่ว นี่จ้าพี่น้องเอ้ย ดอกยังใหญ่เลยจ้า โอ้ย หมาน หมาน มื้อนี้หมาน โอ้ย สะออน สะออน สะออนพี่น้องเอ้ย
ค่ะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง ก็เป็นการเก็บเห็ดนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ Tik denmark ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า